Taste me please หมอครับ รับรักผมหน่อย ปรียากานต์ Chapter เจ็ด สาวหัวสมัยใหม่ เผลอเพียงพริบตากันยายนก็ใกล้จะผ่านไป วันนี้คลินิกแพทย์หญิงอวัสยา มีคนไข้พิเศษมารอตรวจช่วงใกล้ปิดคลินิก ดีที่วันนี้เธอไม่อยู่เวรจึงไม่รีบร้อนตอนที่ทีทัศน์พาบุรณีที่ท้องแก่ใกล้คลอดเต็มทีเดินอุ้ยอ้ายเข้ามาในห้องตรวจ คุณหมอสาวเลยยิ้มกว้างให้ทั้งสองคน สวัสดีค่ะพี่เทียน น้องเฟิร์น เป็นไงบ้างคะช่วงนี้อึดอัดไหม มากเลยค่ะหมอหมอก นี่ตอนจะนอนก็ต้องเอาหมอนมารองหลังไว้ นอนราบไปเลยมันอึดอัด ไม่อย่างนั้นก็ต้องนอนตะแคงข้างซ้ายเอาหมอนข้างมาหนุนขา บุรณีได้ทีก็บ่นใหญ่ ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ ต้องเข้าใจหัวอกเธอมากกว่าอาจารย์หมอบางคนที่พอเธอบ่นว่านอนหงายแล้วหายใจไม่ออกเข้าหน่อย ก็โบยว่าเป็นเพราะหนักนมอยู่ร่ำไป ก็สมควรจะอึดอัดอยู่นะคะ ท้องน้องเฟิร์นใหญ่ขนาดนี้ เวลานอนหงายแล้วอวัยวะในช่องท้องจะดันกระบังลมขึ้นไป ทำให้พื้นที่ในปอดน้อยลง เลยรู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวก แน่นอนว่าหน้าอกใหญ่เกินไปก็มีส่วน อวัสยาพยายามอธิบายตามทฤษฎี แต่ก็อดชำเลืองมองหน้าอกอวบๆของอีกฝ่ายไม่ได้ แม่น้องเฟิร์นให้มาเยอะเกินไปไหมนะ เธอเองก็ไม่ใช่คนหน้าอกแบนอะไรยังอิจฉาเลย พี่บอกแล้วว่าอย่านอนหงายอย่านอนหงาย เธอก็ไม่เคยเชื่อพี่ ทีงี้มาฟ้องหมอก ลืมแล้วหรือไง แฟนเธอก็เป็นหมอ ทีทัศน์ทำหน้างำเพราะบุรณีไม่ค่อยเชื่อคำแนะนำของเขาเท่าไหร่ เธอคงเห็นว่าเขาจบเฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ฉุกเฉินมาละมั้ง เลยเลือกที่จะเชื่อหมอเฉพาะทางด้านสูตินรีมากกว่าเชื่อเขา เฮ้ยเซ็งเป็ด ใครจะไปลืมล่ะคะ พี่เทียนของหนูคือคุณหมอคนเก่งคนคูลที่สุดในสามโลก บุรณียื่นมือไปดึงแก้มแฟนหนุ่ม พร้อมกับพูดสิ่งที่เขาอยากได้ยิน ตอนนี้ทีทัศน์เลยยิ้มหน้าระรื่น ยื่นมือไปลูบแก้มแฟนสาวอย่างไม่เกรงใจคนโสดหนึ่งเดียวนะที่นั้นบ้างเลย นี่คนนะคะ ไม่ใช่ก้อนหิน ไม่ใช่ต้นไม้ ช่วยเกรงใจกันนิด ฮัมผลตรวจปัสสาวะวันนี้ปกติดีนะคะ ไม่มีน้ำตาลหรือโปรตีนรั่วอะไร ช่วงนี้น้องดิ้นปกติหรือเปล่าคะ เหมือนจะดิ้นน้อยกว่าช่วงก่อนหน้านิดนึงค่ะหมอ แต่ก็ดิ้นตลอด โดยเฉพาะเวลาแม่กินข้าวจะแดนซ์กระจายเลยค่ะ โอเคค่ะ น้องเฟิร์นนับต่อไปนะคะ ช่วงนี้น้องตัวโตขึ้น พื้นที่ในมดลูกมีให้ขยับแขนขาได้น้อยลง บางทีอาจรู้สึกเหมือนน้องดิ้นน้อย แต่ความจริงคือไม่มีพื้นที่ให้ดิ้นเหมือนตอนที่เขาตัวเล็กๆนะคะ ถ้าน้องดิ้นเกินสิบครั้งต่อวันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร หมอกสบายใจได้พี่เอาอัลตราซาวด์ถ่ายดูทุกวัน ตัวจิ๋วก็ดิ้นโชว์พี่ทุกวันแหละ อวัสยายิ้มแห้งอีกครั้ง ลืมไปได้ยังไงว่าพี่เทียนคนนี้ชอบเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เป็นที่สุด ดังนั้นการที่เขาจะซื้อเครื่องอัลตราซาวด์แบบพกพามาไถพุงภรรยาเล่นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ คิดอย่างนั้นก็หันไปบอกกับสามีภรรยาด้วยรอยยิ้ม โอเคค่ะ งั้นวันนี้หมอกซาวแบบสี่มิติให้ดูหน้าน้องแล้วกันนะคะ น้องเฟิร์นเปิดเสื้อขึ้นได้เลย หลังจากตรวจเคสซูเปอร์ วี ไอ พี เสร็จเรียบร้อย ทีทัศน์ก็อาศัยจังหวะที่บุรณีขอตัวไปเข้าห้องน้ำแอบมาเลียบเคียงถามเธอ หมอก ไอเด็กเวรนั่นยังตามมารังควานเธออยู่ไหม อวัสยาเกือบลืมไปว่าไอเด็กเวรที่ทีทัศน์เอ่ยถึงคือใคร เพราะหลังจากแยกกันวันที่ซ่อมหลังคาตึก เธอก็ไม่ได้เจอกับหนุ่มผมยาวมาเซอร์คนนั้นอีกเลย ถ้าทีทัศน์ไม่ถาม เธอคงลืมสนิท ไม่นะคะ เขามาถามถึงน้องเฟิร์นแค่ครั้งเดียว วันที่หมอกโทรไปถามพี่เทียนนั่นแหละค่ะ แล้วไป นึกว่ามันมาตอแยแล้วเธอไม่ได้บอกพี่ ไม่มาเลยค่ะ เขาคงงานยุ่งมั้ง พี่เทียนสบายใจได้ หมอกไม่ได้พูดอะไร ขอบคุณนะ ทีทัศน์ยิ้ม พลางสบตากับคุณหมอสาวรุ่นน้อง ถ้าเป็นเมื่อก่อน เจอรอยยิ้มนี้เข้าไป อวัสยาคงเก็บไปเคลิ้มอีกหลายวัน ก็แปลกดี ทันทีที่รู้ว่าพี่เทียนคนนี้มีลูกมีเมียแล้ว ต่อมความติ่งของเธอก็เหมือนถูกตัดฉับ ไม่ได้รู้สึกคลั่งไคล้หรือหลงไหลได้ปลื้มอะไรอีก เธอเลยสรุปตามที่เพื่อนว่า ที่ผ่านมามันไม่ใช่ความรัก ก็แค่ความติ่งของแฟนคลับที่แอบปลื้มอยู่ห่างๆ แล้วแบบไหนถึงจะเรียกว่าความรักล่ะ คำถามนี้อวัสยายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ ครั้นลองถามลวิตรา เพื่อนก็เอาแต่ส่ายหน้า เพราะโสดสนิทหนคานอยู่เหมือนกัน แล้วแบบนี้คนไร้ประสบการณ์อย่างเธอจะรู้ได้อย่างไร ว่าอาการแบบนี้คือเรียกว่าความหวั่นไหว ช่างเถอะ คิดไปก็ปวดหัว เอาเวลาไปหาเงินเปย์ตัวเองดีกว่า จบข่าว แม่ไม่ได้มาแค่เดือนเดียว ทำไมห้องรกแบบนี้ละหมอก พออวัสยาเปิดประตูให้มารดาก้าวเข้ามา อนงทิพย์ก็เริ่มเปิดฉากบ่น ดีที่ภูมิต้านทานด้านการฟังคำบ่นของเธอค่อนข้างแข็งแรง เพราะตั้งแต่จำความได้ แม่ก็บ่นเก่งแบบนี้ บ่นได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องในโรงเรียน ยันเรื่องนอกโรงเรียน บางทีอวัสยาก็อยากให้พ่อเธอฟื้นคืนชีพขึ้นมา ช่วยกันฟังแม่เธอบ่น แต่ก็รู้ๆกันว่าเป็นไปไม่ได้ เธอเลยต้องปรับตัวด้วยการฝึก skill หูทวนลม รกเริกอะไรกัน นี่เรียบร้อยสุดๆแล้วนะคะ ไม่เชื่อแม่ไปเปิดห้องหมอคนอื่นดูได้เลย ที่อวัสยากล้าท้าอย่างนี้ เพราะรู้ดีว่าต่อให้แม่เธอจะเจ้าระเบียบแค่ไหน ก็คงไม่บ้าจี้ไปไล่เปิดห้องคนอื่นโดยพลการ และเธอก็มั่นใจว่าในบรรดาคุณหมอสาวโสดที่อาศัยอยู่ในหอพักแพทย์แห่งนี้ ห้องของเธอกับลวิตราคือห้องที่สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบที่สุดแล้ว ยังจะเถียงอีก คุณครูอนงทิพย์เอามือขยับกรอบแว่นพลางขมวดคิ้ว ก่อนจะเอานิ้วชี้ไปรูดฝุ่นบนโต๊ะหนังสือของลูกสาวขึ้นมา ดูสิ ฝุ่นหนาเป็นนิ้ว ได้ปัดฝุ่นบ้างหรือเปล่า หนังสือบนชั้นวางก็ไม่เรียงให้ดี แม่เคยสอนแล้วนี่ ว่าให้เรียงจากสูงไปต่ำ จะได้มองแล้วสบายตา เวลาจะหาอ่านก็หยิบง่ายๆ โอ้ยแม่จ๋า แม่เลิกบ่นแล้วมานั่งดื่มน้ำเย็นเจี๊ยบให้ใจร่มๆก่อนดีไหมคะ ตั้งแต่มาแม่ยังไม่หยุดบ่นเลยนะ อวัสยาดึงมือมารดาไปนั่งบนเก้าอี้นั่งเล่น พลางยิ้มประจบ คาดว่าแม่เธอคงเริ่มเหนื่อยแล้ว เลยยอมไปนั่งแต่โดยดี ทว่าหลังจากดื่มน้ำเย็นๆเข้าไปครึ่งแก้ว ก็เริ่มบ่นต่อ นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดตู้เสื้อผ้าดู แม่ยังบ่นเราจนเหนื่อย แล้วแบบนี้แม่จะวางใจให้เราออกเรือนได้ยังไง พรวด ทันทีที่ได้ยินคำว่าออกเรือน น้ำในปากของอวัสยาก็พุ่งออกมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ดีที่เธอหันไปอีกทาง ไม่อย่างนั้นแม่เธอคงได้พรมน้ำมนต์ โดยไม่ต้องพึ่งพระสงฆ์องค์เจ้า ตายยายหมอก ทำไมไม่ระวังกิริยาเลยล่ะลูก ไม่ไหวไม่ไหว ช่วงนี้แม่ต้องหมั่นมาเยี่ยมเราบ่อยๆแล้ว ไม่งั้นแต่งออกไปขายหน้าแย่เลย เดี๋ยวนะแม่ เนื้อคู่หมอกยังไม่เกิดเลยมั้ง จะแต่งกับใครก่อน อวัสยาเริ่มได้กลิ่นแปลกๆ เรื่องของเรื่องก็คือ หลายเดือนก่อน แม่พูดทำนองว่าอยากให้เธอเป็นฝั่งเป็นฝาจะได้เบาใจ สอนนักเรียนรอวันเกษียณแบบหมดห่วง แถมยังเปรยถามว่ามีใครในใจไหม ตอนนั้นเธอเพิ่งอกหักจากทีทัศน์หมาดๆ เลยบอกมารดาไปว่ายังสนุกกับงาน ไม่สนใจเรื่องความรัก มารดาเลยดูเหมือนเงียบๆไป ก็ลูกชายนะสอนที่แม่เคยเล่าให้เราฟังไง ปีนี้เพิ่งเรียนจบปริญญาโท เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง น่าจะไปไกลถึงขั้นได้เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยนะ อนงทิพย์พูดถึงว่าที่ลูกเขยที่หล่อนหมายมั่นปั้นมือด้วยแววตาเป็นประกาย ลูกชายของเพื่อนร่วมอาชีพคนนี้หล่อนเล็งๆมาสักพักหนึ่งแล้ว พอสืบรู้ว่าฝ่ายนั้นยังไม่มีใคร ฝั่งลูกสาวคนดีของเธอก็โสดสนิท เลยอยากจะเกี่ยวดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน หลังเช็ดน้ำที่พุ่งออกมาเลอะหน้าอกเสื้อเรียบร้อยแล้ว อวัสยาก็เปิดโหมดอ้อนมารดา แม่จ๋า หมอเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าขอเลือกคู่ชีวิตเอง และแม่ก็เคยรับปากแล้วด้วยว่าจะไม่บังคับ แม่จะกลับคำหรอ แม่ไม่ได้กลับคำนะ นี่ก็ไม่ได้บังคับให้เราไปรักไปชอบกับทางนั้นเขาสักหน่อย แค่อยากแนะนำให้รู้จักกันไว้ เพื่อมีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน ไม่ต้องเป็นแฟนก็ถือว่าได้เพื่อนเพิ่มมาคนหนึ่ง แต่หมอไม่ได้อยากได้เพื่อนเพิ่มนี่คะ เพื่อนมีเยอะแล้ว เต็มโรงพยาบาลเลย อนงทิพย์มองลูกสาวอย่างอ่อนอกอ่อนใจ คนนอกมักจะมองว่าอวัสยาเป็นเด็กดีที่เชื่อฟังพ่อแม่ไปซะทุกเรื่อง แต่หล่อนรู้ดี ลูกสาวไม่ใช่เด็กหัวอ่อน แถมยังดื้อเงียบเป็นที่หนึ่ง ต่อให้หล่อนบังคับก็ไม่อาจบีบให้ลูกทำตามที่ต้องการได้ นิสัยนี้ของอวัสยารับจากพ่อมาเต็มๆ ในที่สุดอนงทิพย์ก็ต้องยอมยกธงขาว โอเค แม่ไม่พูดแล้วก็ได้ ว่าแต่ลูกแม่ออกจะสวยน่ารักขนาดนี้ไม่มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบบ้างหรอ ก็พอมีนะคะ แต่ยังไม่ถูกใจ ปฏิเสธไปหมดแล้วค่ะ สเปคสูงเกินไปหรือเปล่า ระวังจะขึ้นคานไม่รู้ตัว อนงทิพย์อ้าแขนรับลูกสาวที่โผกอดทั้งตัวเหมือนเด็กๆ ตอนที่ลูกเถียงข้างๆคูๆก็เอามือบีบแก้มลูกอย่างมันเคี้ยว แม่นี่ยังไง ตอนเรียนมัธยมก็บอกให้ตั้งใจเรียน อย่าเพิ่งมีแฟน ตอนเรียนหมอก็บอกห้ามคิดเรื่องความรัก กลับหอดึกนิดเดียวก็โดนเทไปสามวัน แต่พอเรียนจบเฉพาะทางปุ๊บ ก็ทำเหมือนอยากเอาลูกสาวไปชั่งกิโลขายเต็มแก่ ตกลงแม่จะเอายังไงกันแน่คะ ช่างยอกย้อนจริงนะเรา อนงทิพย์บีบแก้มลูกสาวอีกที พอรู้สึกมันเคี้ยวไม่ไหว ความรักในวัยเรียนมันไม่จีรังยั่งยืนหรอก แม่เป็นครู เห็นมานักต่อนักแล้ว ว่าคู่รักวัยรุ่นที่รักกันปานจะกลืนกิน พากันเสียการเรียน สุดท้ายจุดจบมันเป็นยังไง แม่เลยไม่อยากให้ลูกสาวแม่ต้องพบกับความลำบากอย่างนั้น แต่ตอนนี้ไม่เหมือนกัน หมอกโตแล้ว ปีนี้ก็อายุ ยี่สิบเก้า เรียนจบเฉพาะทาง มีงานการที่มั่นคง แม่เลยอยากให้เราได้เป็นฝั่งเป็นฝา พ่อเราที่อยู่บนฟ้าจะได้หมดห่วง อืม แม่ อย่าทำซึ้งสิ อวัสยากอดมารดาไว้แน่น เธอเข้าใจในความห่วงใยของคนเป็นแม่ แต่เธอก็มีจุดยืนของตัวเองเหมือนกัน หลังครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ตัดสินใจเอ่ย หมอกเข้าใจนะว่าแม่กังวลเรื่องอะไร แต่คนรุ่นแม่กับคนรุ่นหมอกนะไม่เหมือนกัน ในความคิดหมอก ผู้หญิงไม่จำเป็นต้องแต่งงานมีครอบครัวก็มีความสุขได้ ทุกวันนี้ได้กินของที่อยากกิน มีเงินซื้อของที่อยากได้ ไม่เห็นต้องดิ้นรนหาอีกคนเข้ามา ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตเราแย่กว่าเดิมหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าหาสามีดีๆไม่ได้ หมอกยอมเป็นโสดอยู่บนคาน จ้า แม่สาวหัวสมัยใหม่ เอาที่ลูกสบายใจแล้วกัน แม่ไม่บังคับแล้ว หมอกรักแม่ที่สุดเลย แม่ก็รักหมอกจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปรียากานต์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ